สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาทบทวนกันต่อนะคะในเรื่องการหาผลบวก โดยการตั้งบวกแบบไม่มีการทดนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลบวกจำนวนนับที่ไม่เกิน 1,000 โดยการตั้งบวกได้ ข้อที่ 2 เพื่อให้นักเรียนสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้ ข้อที่ 3 เพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อตนเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าวิธีการตั้งบวกเราจะทำอย่างไรนะคะ อันดับแรกเราก็ดูที่โจทย์นะคะ โจทย์บอกว่า 239 บวก 450 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าจำนวนใดเป็นตัวตั้งคะ จำนวนที่เป็นตัวตั้งก็คือ 239 ค่ะ และจำนวนใดที่เป็นตัวบวกคะ จำนวนที่เป็นตัวบวกก็คือ 450 นะคะ จำนวนที่อยู่หลังเครื่องหมายบวกคือตัวบวกนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะสำหรับวิธีการตั้งบวกนะคะ เราก็จะต้องเริ่มบวกทีละหลักนะคะ โดยขั้นที่1นะคะ เราจะต้องเริ่มบวกจากหลักอะไรคะ หลักหน่วยค่ะ เวลาที่เราเขียนการตั้งบวกนะคะ จะต้องเขียนเลขในแต่ละหลักให้ตรงกัน หลักหน่วยก็ให้ตรงกันเลย หลักสิบให้ตรงหลักสิบ หลักร้อยให้ตรงหลักร้อยค่ะ มาดูขั้นที่1ค่ะ เราต้องเริ่มบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ มาดูค่ะ หลักหน่วยระหว่าง 9 กับ 0 9 บวก 0 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 9 บวก 0 ก็ได้ 9 เราก็ใส่เลข 9 ให้ตรงกับหลักหน่วยค่ะ ต่อไปขั้นที่2 เราก็ต้องบวกในหลัก 10 ค่ะ มาดูค่ะ หลัก 10 มีเลขอะไรบ้าง หลัก 10 มีเลข 3 กับเลข 5 3 บวก 5 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน นักเรียนถ้านักเรียนมีการนับเพิ่ม นักเรียนก็ต้องเอาเลขที่เป็นจำนวนมากเนี่ยไว้ในใจ 3 กับ 5 อะไรมากกว่ากันคะ 5 มากกว่า เอา 5 ไว้ในใจนับต่อไปอีก 3 5 แล้วก็ 6 7 8 ดังนั้นใส่เลข 8 ให้ตรงหลัก 10 เลยนะคะ ต่อไปขั้นที่ 3 ค่ะ เราก็จะต้องบวกในหลักร้อยนะคะ มาดูจำนวนในหลักร้อยค่ะ ก็มีเลข 2 กับ 4 เราก็ต้องเอา 2 ไปบวกกับ 4 โดยเอาจำนวนมากไว้ในใจก็คือ 4 4 แล้วนับต่อไปอีก 2 ค่ะ 4 แล้วก็ 5 6 ได้ 6 ใช่ไหมคะ เราก็ใส่เลข 6 ให้ตรงที่หลักร้อยค่ะ เราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะว่า 239 บวก 450 เนี่ย มันได้เท่ากับ 689 ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การบวกเราก็จะต้องเริ่มบวกจาก หลักอะไรก่อนคะ หลักหน่วย แล้วก็ไป หลักสิบ แล้วก็ไป หลักร้อยนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทบทวนความรู้โดยคุณครูจะมีโจทย์อยู่ด้วยกัน 5 ข้อนะคะ โจทย์ 5 ข้อนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ ทำแบบไหนเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันค่ะ ในหน้ากระดาษของนักเรียนแบบนี้นะคะ บรรทัดบนสุดนักเรียนต้องเขียนวันที่ เขียนวันที่เสร็จขีดเส้นใต้ 1 เส้น ขึ้นบรรทัดใหม่มาเขียนคำชี้แจงค่ะ จงหาผลบวก เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ ขึ้นบรรทัดใหม่ นักเรียนจะต้องเขียนตัวหนังสือเนี่ยให้อยู่ภายในเส้นสีเข้มๆเส้นหนานะคะ เขียนโจทย์ค่ะ นักเรียนเว้นวรรคช่องว่างเนี่ยให้ถูกต้องนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมนักเรียนใช้ไม้บรรทัดตีก็ได้นะคะ จะได้ตรงเนาะ ขึ้นบรรทัดใหม่มา เขียนคำว่า วิธีทำ ตีเส้นใต้2เส้นนะคะ จากนั้นค่ะนักเรียนตั้งหลักให้ตรงกันเลยนะคะจำนวนที่เป็นตัวตั้ง จำนวนที่เป็นตัวบวกนะคะ หลักหน่วยให้ตรงกัน หลักสิบให้ตรงกัน หลักร้อยให้ตรงกันนะคะ ขั้นระหว่างจำนวนที่เป็นตัวตั้งกับตัวบวกด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ นักเรียนสังเกตให้ดีนะ เครื่องหมายบวกเราจะเขียนที่ เส้นจางๆนะคะ ตรงกลางเนาะ จากนั้นค่ะในคำตอบนะคะ เราก็จะใส่บรรทัดถัดไปเนาะให้ตรงหลัก และอย่าลืม ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะสำหรับคำตอบนะ ใต้ตัวบวกเนี่ยขีดแค่เส้นเดียว ส่วนใต้ คำตอบเราต้องขีด2เส้นนะคะ จากนั้นขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ เขียนคำว่าตอบ ขีดเส้นใต้2เส้น และเด็กๆคะถ้าเจอคำว่าตอบเมื่อใด ให้เขียนด้วยเลขไทยนะคะ ก็เขียนไป 628 ทีนี้ค่ะในหนึ่งข้อในหนึ่งหน้า เราจะสามารถทำได้2ข้อนะคะ นักเรียนก็ตีเส้นใต้ไปเลย และขึ้นข้อใหม่ เขียนโจทย์นะคะ ทีนี้มาดูวิธีทำค่ะ เราก็ต้องเขียนแต่ละหลักให้ตรงกันใช่ไหมคะ การที่งานของนักเรียนจะเขียนได้เรียบร้อยนั้นนะคะ นอกจากจะตรงหลักในแต่ละข้อแล้ว ถ้ามันมีข้อที่อยู่ข้างบน นักเรียนควรจะเขียนให้มันตรงกันเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หลักหน่วยทั้งสองข้อเนี่ยมันตรงกันเลย หลักสิบก็ตรงกันเลย หลักร้อยก็ตรงกันเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนคำตอบด้วยเลขไทยนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ข้อค่ะ ค่ะเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ